นาฬิกาแห่งอนาคต สิบ ตัวอย่างของวิศวกรรมที่แสนงดงาม มนุษย์เราใช้การวัดค่าของเวลาด้วยนาฬิกา โทรศัพท์มือถือ เครื่องคอมพิวเตอร์ และโทรทัศน์ของเราแสดงเวลาโดยไม่มีข้อผิดพลาด แต่นี่คือการปฏิวัติเทคโนโลยีใหม่ของมนุษย์สำหรับที่ผ่านมาไม่กี่พันปี เราได้พึ่งพาเครื่องจักรที่ซับซ้อนและแม้แต่ตำแหน่งของดวงอาทิตย์ ที่จะแบ่งปันให้เราประมาณการคร่าวๆของเวลาปัจจุบัน แต่คอลเลกชันของผู้ผลิตนาฬิกาในยุโรปได้ใช้เวลานานหลายทศวรรษ เครื่องอันซับซ้อนที่บอกเวลา ซึ่งมีความแม่นยำระดับไมโครวินาที พวกเขายังคงทำในวันนี้ วางโลกการเรียนรู้ด้านวิศวกรรม เป็นอุปกรณ์ขนาดเล็กที่วัดชีพจรของโลกที่เปลี่ยนแปลง วินาทีต่อวินาที นี่คือ สิบ นาฬิกาที่เป็นตัวแทนระดับแนวหน้าของการเรียนรู้ horological นาฬิกา ว่าวันหนึ่งจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ และนี่คือนาฬิกาแห่งอนาคต อันดับที่ สิบ MB&F Thunderbolt Watch Maximilian Büsser อาจจะถือว่าเป็นสตีฟ จ็อบส์ของวิทยาศาสตร์ในการทำเครื่องบอกเวลา บัชเชอร์และเพื่อนๆได้ทำงานเพื่อปฏิวัติโลกและเรือนนาฬิกาหรู โดยการสำรวจ นอกจากนี้การออกแบบของโลก และความแม่นยำในการดำเนินการ MB&F Thunderbolt Watch เป็นหนึ่งในที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา เป็นภาวะแทรกซ้อนที่ยิ่งใหญ่ แรงบันดาลใจจากความสนใจในวัยเด็ก ที่ชื่อของมันในการสร้างแบบจำลองเครื่องบิน คู่ของถังกรวยแฝดจำได้ว่าการออกแบบทั้งสองครั้งที่เครื่องยนต์ของเครื่องบินกลางศตวรรษหนึ่งซึ่งแสดงเวลาและอื่นๆ ที่แสดงให้เห็นว่าพลังงานสำรองของนาฬิกา มันเป็นนาฬิกาที่สะท้อนให้เห็นถึง MB&F ที่ตั้งใจที่จะแหกกฎที่จะลองสิ่งที่แตกต่างกัน และทำในรูปแบบที่หาตัวจับยาก อันดับที่ เก้า Hublot La Cle Du Temps Watch ในทางตรงกันข้ามกับนาฬิกาวินเทจ ได้แรงบันดาลใจเช่น MB&F ข้างต้นและอื่นๆ Hublot La Cle Du Temps Watch ออกนอกกรอบมากในรายการนี้ จากโทนสีถึงปรัชญาการออกแบบ La Clé Du Temps Watch ดูเหมือนนาฬิกาแห่งอนาคตแต่สามารถเข้าถึงได้ในวันนี้ ชื่อ La Clé Du Temps แปลว่าที่สำคัญของเวลาในภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นตัวแทนของนาฬิกาเรือนนี้ ฟังก์ชันที่ไม่ซ้ำกัน นอกจากนี้มันยังมีระบบที่จะหยุดเวลา ในขณะที่นาฬิกาจะหยุดเล็กน้อยที่กดปุ่มเพียงปุ่มเดียว จริงแล้วมันไม่ได้หยุดโลก แต่เจตนาของมันคือการช่วยให้ผู้สวมใส่ หยุดชีวิตและสะท้อนให้เห็นถึงการผ่านไปของมัน ทันทีที่กดปุ่ม นาฬิกาสปริงไปข้างหน้าในเวลาปัจจุบัน อันดับที่ แปด Pininfarina Bovet Ottana Tourbillon Watch ความสัมพันธ์ระหว่างนาฬิกาข้อมือและรถยนต์หรู ใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของ Pininfarina Bovet Ottana Tourbillon Watch นาฬิการุ่นนี้ได้รับการจัดรูปแบบจาก Pininfarina บริษัทออกแบบรถหรูที่ได้รับการออกแบบยานยนต์สำหรับ Mercedes-Benz Ferrari Maserati Rolls-Royce และอื่นๆ การทำงานด้วย Bovet สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนด้านวิศวกรรมความแม่นยำที่จำเป็นสำหรับรถคันหรู แต่พอเหมาะสำหรับนาฬิกา อันดับที่ เจ็ด Jaeger LeCoultre Atmos Clock ห้าหกหก ในขณะที่ไม่มีเทคนิคนาฬิกา Jaeger LeCoultre Atmos Clock ห้าหกหก ที่มีความสวยงามทางเทคนิค นาฬิกาดาราศาสตร์นี้ได้แรงบันดาลใจในการแสดงความยินดี ต่อ แปดสิบสาม ปีในนาฬิกายี่ห้อนี้ เป็นภาพสะท้อนของความต่อเนื่องสำหรับบริษัทที่มีผลงานอยู่ในการวัดความต่อเนื่อง นาฬิกา Atmos มีผลึกคริสตัลบาคาร่าที่มีการเคลื่อนไหวใหม่ Jaeger LeCoultre Atmos Clock ห้าหกหก Caliber ในใจกลางของแผนที่แห่งสวรรค์ ถูกระบุไว้โดยมีขนาดเล็ก วงกลมศูนย์กลางที่แสดงให้เห็นถึงตำแหน่งท้องฟ้าสำหรับผู้ใช้ ในขณะที่เครื่องจักรที่ซับซ้อนหมุนภายใน จอแสดงผลสามารถอ่านได้อย่างง่ายดายสำหรับเวลาและตำแหน่งของชิ้นส่วน ที่อยู่ภายใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืน อันดับที่ หก Urwerk U หนึ่งหนึ่งศูนย์ Torpedo Watch ที่เป็นความซับซ้อน มันเป็นสื่อกีฬา จอแสดงผลรุ่นใหม่ที่ประกอบด้วยคอลเลกชันป่าของชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหว มือทั้งสองข้างของแต่ละ Urwerk Torpedo นาฬิกาหมุนเพื่อแสดงชั่วโมงในขณะที่หมุน การแสดงการสื่อสารนาทีและอื่นๆ มันเป็นเรื่องยากที่จะดูนาฬิกาที่หมุนไปรอบๆ แต่ง่ายต่อหลักช่วงเวลา มันแตกต่างจากการแสดงผลอื่นๆที่เราเคยเห็น หนึ่งของการแสดงนาฬิกาที่น่าประทับใจที่สุดในนาทีที่ทันสมัยนี้ อันดับที่ ห้า Bugatti Super Sport by Parmigiani ใช่แล้ว Bugatti บริษัทเดียวกันกับที่ผลิตชิ้นส่วนของโลกที่เร็วที่สุด บริษัทที่ผลิตรถยนต์ที่แพงที่สุดได้พยายามประดิษฐ์นาฬิกา Bugatti Super Sport by Parmigiani เป็นอาวุธที่เหมาะสำหรับเจ้าของ Bugatti และราคาที่เจ้าของ Bugatti สามารถแบกรับได้ มันอาจจะไม่เกิน สองร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นชื่อยานยนต์ของมัน แต่มันจะยังคงเสียค่าใช้จ่าย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เหรียญสำหรับคุณ อันดับที่ สี่ Knot Zero Hundred Watch ผลมาจากการหลอมรวมของการออกแบบยานยนต์และ horological และอื่นๆ Knot Zero One Hundred Watch นาฬิกากระโดดชั่วโมงอนาคตสร้างขึ้นบนเครื่องจักรที่ซับซ้อน สมองของเด็กคู่ การออกแบบของนิโคลัส ดิโลเลโตและโค้ดนอยมัน Zero Hundred Watch เป็นครั้งเดียวที่เพรียวบางและเรียบง่ายร่วมสมัยและมีความซับซ้อน หน้าปัดด้านนอกแสดงชั่วโมง สายภายในแสดงนาทีและตรงกลางแสดงวินาที ตัวเลขแต่ละม้วนผ่านช่องทางด้านซ้าย แสดงให้เห็นเวลาที่แน่นอนของวัน การสวมใส่นาฬิกาเช่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงการบอกเวลา แต่มันเป็นการออกแบบแฟชั่นนาฬิกาที่ไม่มีคู่แข่ง อันดับที่ สาม เอช ดี ทรี Complication Black Pearl Watch รู้สึกเหมือนการสวมใส่เครื่องสล็อตบนข้อมือของคุณ ชั่วโมงโดยจอด้านซ้ายของคุณ ในขณะที่นาทีจะสะท้อนให้เห็นบนหน้าปัดกลางด้านบน มันไม่ได้มีเวลาที่จะทำเป็นนาฬิกาที่สวยงามดังเช่นเครื่องจักรที่ซับซ้อนภายใน นาฬิกาเรือนนี้ขับเคลื่อนโดยท้าทายแรงโน้มถ่วง นาฬิกาได้แรงบันดาลใจในยุคโจรสลัดที่มีโทนสีเลือดและสีดำ และจอลลี่โรเจอร์แทรกทางด้านข้าง หลายร้อยชิ้นที่เคลื่อนไหวทำขึ้นเหมือนหนึ่งนรก นาฬิกาที่หายากของเครื่องประดับข้อมือที่คุณอาจไม่เคยเห็นเป็นครั้งที่สอง อันดับที่สอง Geocentric Watch by Geoffrey Cooper สามวงกลมทำขึ้น Geocentric Watch by Geoffrey Cooper นาฬิกาที่ทันสมัยสวยงามมีลักษณะที่ไม่เหมือนคนอื่นๆ ภายในวงกลมด้านนอกสองวงหมุนเพื่อแสดงนาทีและวินาที ภายในเครื่องหมาย สิบสอง ชั่วโมงบนขอบด้านนอก วงยูริเทนสีขาวที่ทำให้ขอบของจอแสดงผล ที่ต่อเนื่องรอบข้อมือและล็อกอยู่ฝั่งตรงข้าม เครื่องจักรของมันถูกเปิดเผยในการแสดงผล ชิ้นส่วนที่หมุนบอกเวลาในแฟชั่นที่ไม่ซ้ำกัน อันดับที่หนึ่ง Devon Works Tread วัน Watch เป็นสิ่งที่ทันสมัยที่สุดในกลุ่มนาฬิกา ภาพลักษณ์ที่โดดเด่นและเทคโนโลยี Tread วัน Watch คุณสมบัติทั้ง สี่ สายพานบางๆภายใน สอง ไมครอนหมุนแสดงเวลา มันขับเคลื่อนด้วยเซลล์แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ที่มีการเก็บโดยเหนี่ยวนำไร้สาย ระบบไฟฟ้านี้ทำงานด้วยสายพาน ที่ถูกเก็บไว้ในการปรับแต่งด้วยเทคโนโลยี optical และที่เพิ่มขึ้น คุณมีหนึ่งในเทคนิคขั้นสูงที่สุดของนาฬิกาสวยงามที่เคยมีมา Devon Works Tread วัน Watch ได้รับการออกแบบโดยบริษัทการบินและอวกาศแคลิฟอร์เนีย นาฬิกาเรือนนี้เป็นตัวอย่างสำคัญของความกล้าหาญทางเทคนิค
You know, made specifically for the watch.
I'm recording all this, but don't worry, I'm just gonna put some music over it, so.
Okay.
ถูกใจกดไลค์ โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณ